และการมาเกิดเป็นมนุษย์ของท่านและทีมงานเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายพยามานี่กลัวกลัวนักหนาทีเดียวเพราะนั้นกีดขวางกันในการมาเกิดและการมาเกิดของท่านและทีมงานไม่ใช่มาเกิดเพราะหมดบุญเหมือนเทวดาชาวสวรรค์ทั่วไปพอหมดกำลังบุญแล้วเยอยู่ไม่ได้ต้องลงามาเกิดแต่อันนี้ไม่ใช่ หาโอกาสที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมีกายมนุษย์อย่างเนี้ยอยู่ตลอดเวลาแต่ก็มาไม่ได้มาไม่ได้มาพยายามการกันอยู่ตลอดเวลาแหละกันกันยาวนานทีเดียวแต่ถ้าหาื่อไหเลเราละเอียดกว่าเขากันไม่อยู่ก็ถอยพืชลงมาเกิดในมนุษย์แต่ลงมาเขากระเบิดมันกระจายกัน กว่าจะเอามารวมกันได้นี่ก็ต้องไปประทะกันไปประมูลฤทธิ์กันสู้กันเสียบุญเสียบารมีกันมากมายทีเดียวนเนี่ยกว่าจะเอาทีมงานมารวมกันได้เหมือนพวกเราเนี่แหละไม่รู้ตัวว่ามารวมกันได้อย่างไรซึ่งดูแล้วไม่น่าจะมารวมกันได้ต่างคนต่างก็เกิดกันคนละทิศคนละทาง กระจ,จายกันไปทั่วไม่น่าเชื่อมารวมกันได้ถ้าดูเผลนๆแล้วล้วก็เ,เรามารวมกันได้เพราะคนนั้นบอกคนนี้บอกได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบาร,รมีวัดพระธ,ธรรมกายและก็เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายข้าใจมั่งไเข้าใจมั่งบางคนก็ไม่รู้ก็ชวนมาก็ามากันไป อยู่ไปก็เลยก็อยู่กันเลยตามเลยกันไปอย่างนี้ก็มีนะจ๊ะนี่เผอๆเราอาจจะเข้าใจกันอย่างนี้ยิ่งบางคนยังไม่รู้ใหญ่เลยไปเกิดในที่ไกลๆถึงเวลาก็จับมารวมกับม้าก็อยู่กันไปแต่เรื่องที่มันลึกไปผ่านนั้นก็คือผังเดิมมันต้องมารวมกันตอนลงมาเกิดนั่นแหละตอนลงมาครับถูกระเบิดก็จะกระจายกันไปทั่ว วลาไปตามมารวมกันเนี่ยมันต้องสู้คนด้วยบุญญลิทธ์พระกรรมานก็ต้องสู้กันผู้เลี้ยงผู้รสนี่ต้องถูกกันดีเดียวทุ่มละเอียดกันไปเลยคําว่าทุ่มละเอียดก็คือทุ่มบุญทุ่มบารมีไอ้ที่เขาขวางเข้ากันนไว้แค่ไหนเนี่ยต้องสู้กันไปเลยเนี่ยเก็บกันไปปะทะกันไปพยายามก็จะระเบิดให้กระจายแล้วก็เติมเอาไปติด โลกลาสรพัตปิดบังไม่ให้เร้เห็นเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายตรึงไปติดในรูปเสียงกับรสสัมผัสธรรมลมทางโลกไปคลองเลือนมึงไปทำมาหากินไปเบียดเบียนกันจะตรึงกันไปงั้นนะหรือให้ไปเพลิดเพลินอ,อ,อยู่ในทางโลกทั้งฝ่ายพระก็สู้กันปะทะกันทุ่มบุญไปเนะี่ย ที่เขาตรึงติดไ็นไหนก็ระเบิดลูตอมานเนี่ยเขากันเียไหนกันรวมกัน็มาดึงดูดดึงเข้ามาตั้งเครื่องดึงดูด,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 ดเอามารวมกันบุญบาร,รมีที่สั่งสมมาไว้เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยมากมายกายกองเสียกันไฟเพื่อจะเอาฐานทัพมนุษย์เนี่ยมารวมกันได้โดยที่ฐานทัพไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยเพราะฉะนั้นหลวงพ่อบอกน้ำท่านจะพูดกับผู้รู้อะ กว่าพ่อจะเอามึงมาได้เนี่ยเสียบุญเสียบารม,มีมาสัตังเยอะฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องจนกระทั่งเข้าถึงวิชาธรรมกยายทาหยุดทํานิ่งจนกระทั่งนิ่งแน่นใดถึงจุดจุดหนึง่งไปรู้ไปเห็นเขาโอ้ตายแล้วบุญบารม,มีเสียกันไปขนาดนั้นกว่าจะเอามรรงกันได้อย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นการมารวมกันอย่างนี้เนี่ยถ้าเผลนเินก็คือเราอยากศึกษาวิชาธรรมกายจริงๆก็คือเขาเสียบุญเสียบาร,รมีมากจะต้องเอามารวมกันเพื่อมาทำงานอันยิ่งใหญ่คือการทำหยุดทำนิ่งให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกายใเป็นรู้ไปเห็นเมื่อรู้แล้วเห็นแล้วก็จะได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ทำงานที่แท้จริงคือปราบมาในตัวของเรานะในมันหมดสิ้นไปแล้วก็ทําความละเอียดที่มันเท่าเทียมทานกันทั้งทีเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นแหละคือบุญบาร,รมีที่เขาทุ่งออกันมานี่เป็นเรื่องลึกซึ้งนันอย่างนี้วิชชาธรรมกายเนี่ยเป็นวิชาสูงสุดทางพระพุทธศาสนา และสูงสุดของชีวิตถ้าหากว่าไม่มีหลวงพ่อวัดปากน้ำประสิเจเรญได้สละชีวิตจึงกระทั่งคนบอกวิช,ชาธรรมกายตลอดเจงกระทั่งนำมาแนะนำสั่งสอนจนตกทอดมาถึงรุ่นเราเนี่ย ถ้าท่านมาอย่างนี้แล้วก็เราไม่มีโอกาสจะรู้ได้เลยเมื่อท่านเป็นนักบวชคนว้นคว้ากันกระทั่งได้พบสิบแปดกายและก็คนได้ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกคนไปจนกระทั่งได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพยามาน เปรู้วันตอนนั้นนะแล้วก็รู้ความเป็นไปของตัวท่านที่เขี่ยวโยงกับวิชาธรรมกายแต่รู้เรื่องราวเห็นเรื่องราวของท่านท่านใช้คำนี้ว่า,าต้นธาตุตนธรรมใช้ให้ท่านลงมาปราบมาร ถ้าปราบมารไม่ไม่สำเร็จท่านก็จะยอมตายอยู่ที่วัดปากน้ำศึกษาค้นคว้าเรื่อยไปจึงกระทั่งรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในตอนนั้นท่านก็พยายามที่จะตามพวกทีมทั้งสี่ทีมมารวมกันที่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญใช้เวลายาวนานทีเดียวกว่าจะมารวมกันได้และท่านก็มักจะพูดเสมอๆว่าพร้อมเมื่อไร่แล้วก็จะเริ่มคุดหัวทำวิชาปราบมารกันอย่างจริงจรยังๆมาพร้อมเอาตอนอายุ47ปี แล้วก็ท่านก็ประชุมทำวิชากันดีเลยทุ่มเทชีวิตจิตใจทำกันใหม่ๆก็ทำกันชุดละสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงยังไม่ได้ทำยี่สิบสี่นอทำชุดละสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงมาทำกันชุดละหกชั่วโมงตอน เริ่มสงครามโลกครั้งที่สองมาเริ่มมาตอนนี้ซึ่งในตอนนี้คุณยายของเรามาถึงแล้วท่านมาถึงตอนก่อนสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเมื่อมาเจอกันครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อวัดปากนะ้ำภาษีเจริญทั้งได้บอกคุณยายว่ามึงมันมาช้าไป คือทำมาเร็วกว่านี้แล้วก็เป็นคนรักวิชาธรรมกายมีบารมีแก,แก่ๆ้าทํารรแก่อย่างเนี้ยการค้นคว้าวิชาก็คงจะไปได้กว้างขวางกว่านี้เหตุที่ต้องทำยี่สิบสี่นอคือตลอดเวลานั้นนะก็เพราะว่าเวลาทำวิชาเนี่ย มันจะต้องไปศึกษาค้นควา้ามองให้เห็นทีเดียวถึงความเป็นมาของวิชาเนี่ยที่ก็ททำไปแล้วในอดีตกำลังทำอยู่ในปัจจุบันและที่ทำดักหน้าไว้ในอนาคตอดีตปัจจุบันอนาคตเวลาเราทำวิชาเราไปถ้าสมมติสี่ชั่วโมงทำ สมมติทำไปเนี่ยดูไปเห็นไปเก็บไปไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็ทำม,มากินมานอนมาพักผ่อนมาบริหารขันห้าทำกิจวัตรกิจกรรมแต่ว่าพยาม,มาเนี่ยมันทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำตลอดเวลาอย่างนี้เราไม่ทันเขา คือพอเราเก็บไปแล้วเนี่ยเหมือนถางหญ้าจากหัวสวนไปท้ายสวนยังไม่ทันถึงท้ายสวนไอหัวสวนที่ตัดไปแล้วหญ่าง,อ,งอ,อกอีกแล้วอันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นต้องทำยี่สิบสี่นอและถ้าจะให้ดีที่สุดผู้ที่นักเรียร์ธรรมวิชาจะต้องมีความรู้ เท่าเทียมทันกันทั้งทีมและก็ตั้ง24นอใน,นหลักมันมีอยู่ที่ตรงเนี้ความรู้ญาณทัศนะธรรมจักขุจะต้องเท่าเทียมทันกันทั้งทีมมีความละเอียดเท่ากันย่อนกว่ากันแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้มันไม่ทันเขาเพราะ ความละเอียดไม่เท่ากันญานณทัศนะไม่เท่ากันการรู้เห็นไม่เท่ากันความสงสัยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแต่ความสงสัยแล้วเนี่ยมันยังทำอะไรก็ไม่ได้เพราะมันจะมีมีผังใหญ่มีที่คุมคุมไอวิช,ชา ที่เป็นแหล่งกําเนิดที่ใหญ่ได้เลยเนะี่ยแล้วก็มีผังย่อยมีสนามลบใหญ่มีสนามลบย่อยถ้าความละเอียดเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ยความสงสัยมันก็จะเกิดอะไรล่ะอยางมันก็ไม่ตรงกันที่ละเอียดว่าอย่างหนึง่งที่ทำไปตรงกลางว่าไปอย่างที่เริ่มต้นก็ว่าไปอย่างหนึง่ง เพราะความละเอียดไม่เท่ากันความสงสัยเกิดขึ้นผูที่ไปได้ไกลก็เห็นได้กว้างกวา่าเขาก็มองเห็นพวกที่มาไม่ถึงเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่พวกที่ไปยังไม่ถึงทางโน้นก็เห็นเฉพาะของตัวแต่ข้างหน้าไปไม่เห็นมันมองไม่เห็นเดี๋ยวประมา้ฟังนะี่ในงแงก่การตามวิชาเนี่ย ถ้ามันเท่าเทียมทันกันทั้งทีมทำ24นอเนี่ยมันจะไปถึงผังใหญ่เลยพอไปถึงผังใหญ่ได้เนี่ยผังย่อยก็จะดับดับหมดที่นี่จะหาไปไม่ทันกันเนี่ยผังใหญ่ใครไปมันก็จะไปไม่ถึงผังใหญ่สักทีมันเกือบจะไปถึงผังใหญ่จะไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นผังย่อยก็ยังเป็นขึ้นมาใหม่ วิชาที่เก็บไปแล้วก็เป็นใหม่เหมือนหญ้าอะไรล่ะหัวสวนท้ายสวนนี่แหละมันเดิมงอกกอกมาใหม่แล้วจริงๆในตอนนี้เนี่ยพระก็มาก็ยังปะทะกันอยู่เรื่อยๆแหละแม้เราไม่ได้ทําวิชาแต่กับปะทะกันอยู่อยู่ตลอดเวลาตลอดเส้นทางไปถึงที่สุดแห่ทมเลยตลอดเส้นทางเลย,ต,ลเเลยตรงนั้นน ปะทะกันไปแต่ถ้าหากว่าเรามีกายมนุษย์อยู่อย่างนี้เนี่ยเวลาเราทําความละเอียดท่านก็นจะลงมาซ้อนเราเพราะนั้นเราสังเกตดูไ่าเวลาเราใจเราหยุดนิ่งองค์พระท่านจะผุดซ้อนขึ้นมาซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นมาในตัวเราเพื่อกลัน่นธาตุมิจจไม่รู้เราให้สะอาดบริสุทธิ์และเพื่อสอนเราเพราะนั้นตอนนั้นเราจะเห็นแจ้งและก็รู้แจ้งตลอดเลย กลั่นเราเชื่อมเราอยเป็นอันหนึ่นนงอันเดียวกับท่านเสริมให้แน่นแล้วก็ส่งออกไปให้ไปรู้เห็นนี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าเราจะมาเกิดหรือเราตายไปแล้วก็ตามก็ยังปะทะกันอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปทีนี้ถ้าหากกายมนุษย์มีความบริสุทธิ์มากมีความละเอียดมาก ท่าเทีมทันกันทั้งทีนเนี่ยกายมนุษย์นี่จะได้เปรียบที่มันแข็งมันแข็งแรงและก่าเมื่อทันมาซ่อนในตัวเราได้เต็มที่เนี่ยส่งไปในไกลไปได้ไกลดีเดียวไกลกว่าที่ท่านทำตลอดทางาป็นไปในปัจจุบันเนี่ยที่ท่านทำจะไปได้เร็วแรงกว่าจึงจะต้องอาศัยกายมนุษย์ พราะนั้นต้องเท่ากันเท่าเทียมทานกันทั้งทีมอย่างนี้แหละจึงจะไปถึงตรงนั้นซึ่งสมัยนั้นท่านทําได้แค่ยี่สี่นอแต่ความรู้ความละเอียดมันไม่เท่ากันจึงหวังมาถึงชุดของพวกเรานี่แหละที่จะทําอย่างนี้ต่อไปทําไมจึงต้องทําท่านกับ้นพบมาว่าที่จะต้องทําสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำแล้วก็เป็นบ่าวเป็นทาสมันเข้าอยู่ตลอดเวลาพยายามมากับบังคับให้เราโลภให้เราโกรธให้เราหลงให้เราสร้างกรรมพอสร้างกรรมก็มีวิบากมีผลแห่งกรรมทนทุกข์ทรมานเดีวไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานสุรกายสัตว์นรกวนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละบีดเบียนกันไปมันก็จะบังคับบัญชาของเราอยู่อย่างนี้เนี่ยเลยไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปถึงที่สุดของเขาไปถึงฝังใหญ่ผู้เปรตวิชาเนะี่ยไปถึงตรงนูน้นและไปเก็บเขาให้ได้หมดนั่นแหละความโลภความโกรธความหลงวิบากอะไรต่างมันจึงจะไม่มีเราก็จะเป็นอิสระเป็นไทยกตตัวของเราเองเพราะฉะนั้นท่านถึงใน่มเทชีจิตใจตลอดชีวิตขอท่าน,นทำอย่างนี้ เรือ่อยมาเลยจนกระทั่งท่านหมดอายุไข